เดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจารย์แจ็ค WineNight Gamer นะครับจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ครับเกี่ยวกับเรื่องของการเติมเงิน เติมยังไงให้คุ้ม เติมยังไงให้ได้ของรางวัลปังๆนะครับ พร้อมรับตัวละคร เอส เอส อาร์ ถึง สอง ตัวกันเลยนะ และมาสุ่มตามล่าหาตัวละครเพิ่มเติมนะครับในการปั้นทีมตัวละคร เอส เอส รวมถึงแนะนำนะครับตัวละครไหนน่าเล่นตัวละครไหนน่าปั้นทำแล้วเอาไว้เล่นได้นานๆพร้อมวิธีการอัพดาวตัวละครแบบปังๆตามฉบับจารย์แจ็ค WineNight Gamer เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาเลยครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารย์แจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Spiritmaster นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นสบายๆมากๆนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่ลองเนี่ยมาลองกันได้นะรับรองนะมันแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยมีระบบต่างๆมากมายเนี่ยให้เราเนี่ยได้เล่นกันแบบจุใจอย่างแน่นอนนะครับโดยวันนี้เนี่ยอาจารย์จะมาแนะนำสำหรับทางด้านของแพ็คผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งแพ็คผู้เล่นใหม่เนี่ยหลายคนเนี่ยจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับระบบของการเติมเงินนะครับมันจะมีระบบที่ทำให้เราเนี่ยเติมแล้วคุ้มและรับของรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าปังๆอย่างแน่นอนนะครับโดยเราเนี่ยจะต้องเติมเงินผ่านหน้าเว็บอันนี้จารย์แนะนำมากๆนะครับเพราะว่าเขาให้ของรางวัลที่เยอะมากๆครับและเรายังสามารถได้รับของรางวัลภายในเกมอีกด้วยนะครับ โดยจารย์เนี่ยจะใส่ลิงก์ทางด้านของเว็บเกมเนี่ยทางด้านของใต้คลิปเลยนะครับสามารถกดกันเข้าไปได้เข้ามาในเกมนี้ก็ล็อกอินเหมือนในหน้าเกมเลยนะครับแล้วก็ยืนยันตัวละครเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่ไปเติมเงินผิดเซิร์ฟเวอร์นะครับเมื่อเราทำการยืนยันแล้วเนี่ยเขาจะบันทึกนะครับนี่ครับว่าตัวละครของเราเนี่ยถูกบันทึกแล้วนะเป็นตัวละคร ไอ ดี ตัวละครนะครับชื่ออะไรเซิร์ฟเวอร์อะไรเช็ค recheck อย่างดีนะครับเดี๋ยวเติมเงินผิดเดี๋ยวจะพลาดกันได้นะครับโดยด้านล่างนี้นะครับจะมีแพ็คทางด้านของตราภูตทองนะครับอันนี้เนี่ยสามารถเป็นเขาเรียกว่าเงินตัวแทนในการซื้อแพ็คในเกมได้รวมถึงเรายังได้รับไอเทมฟรีนะครับเหมือนเติมหนึ่งและได้ฟรีอีกหนึ่งครับเช่นเราเติมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสามสิบตราภูตทองนะครับเรายังได้ หนึ่งพัน เพชรที่สุ่มห้าสิบเงินอีก สามแสน แต่เราเนี่ยยังใช้ตราภูตทองเนี่ยไปซื้อของในเกมได้ในแพ็คผู้เล่นใหม่อีกด้วยนะครับเท่ากับว่าเราได้ของด้านนอกเนี่ยฟรีๆกันไปเลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆรวมถึงแพ็กเกจฟรีนะครับเจ็ดวันนะครับตั้งแต่วันที่สามเมษายนถึงวันที่สิบหกเมษายนนะครับเราเนี่ยสามารถมารับแพ็คนี้ได้นะครับแพ็คพวกนี้เป็นแพ็คฟรีนะครับรวมถึงมีแพ็คถาวรนะครับเช่นอันเนี้ยได้ตั๋วสุ่มสิบใบนะครับอันนี้เราสามารถกดรับได้มันเป็นแพ็คฟรีนะครับเห็นไหมเรากดรับของขวัญครับชำระแบบฟรีๆครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็ได้รับของรางวัลกันแล้วครับ ง่ายมากๆครับแล้วเราก็กลับมาที่หน้าของตัวเกมครับอันไหนเรารับไปแล้วเราก็ไม่สามารถรับมันได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอ่าของรางวัลต่างๆก็อย่าลืมมากดรับกันได้นะ มาเดี๋ยวจะมาจัดแพ็กกันแบบกริบๆนะครับให้กับผู้เล่นใหม่กันสักหน่อยนะครับเอาแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะมีให้ชำระด้านล่างครับเลือกชำระได้ทั้งธนาคารนะครับ Wallet ทางด้านของ Mobile Banking and Counter นะครับหรือจะเป็นบัตรเครดิตที่คนผูกไว้กับตัวทางด้านของแอป App Store Play Store ต่างๆของตัวเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเอาที่เราเลือกได้ง่ายแล้วแต่ตัวเรากันเลย โดยแอปธนาคารนะครับเราก็จะสามารถชำระได้ทุกรูปแบบนะครับมันจะเป็นพร้อมเพย์ K-Banking เค ที บี ต่างๆนะครับ Wallet เนี่ยมันก็จะเป็น True Wallet ที่เป็นช่องทางการเติมเงินที่เราเนี่ยเอาไว้ชำระได้อย่างง่ายดายทุกคนน่าจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ Mobile Banking ก็เป็นพวก Bank Transfer หรือว่าเป็นบัตรเครดิตที่เราผูกไว้อย่างที่บอกไว้ผูกไว้กับพวกแอปต่างๆนะครับเราใช้ได้ก็เอาที่ตัวเองสะดวกนะจัดไปได้เลย เมื่อเราเลือกแล้วนะครับมันจะมีด้านล่างเนี่ยให้เราทำการยืนยันและ recheck ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยตรวจสอบดีๆนะครับว่าตัวเองเซิร์ฟเวอร์ถูกไหม ไอ ดี ตัวละครชื่อตัวละครถูกไหมนะครับ เห็นไหมเขาเขาจะบอกว่าซื้อและรับตาภูตทองได้จากการเติมแพ็คในครั้งแรกครับเห็นไหมมันจะมีของรางวัลฟรีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามถึงเก้า เมษายนใครยังไม่ได้เติมเงินหรือว่าเติมเงินภายในเกมไปแล้วทำยังไงถึงไม่คุ้มเนี่ย นี่ครับช่องทางการเติมเงินผ่านเว็บนะครับแล้วก็เติมเงินได้เลยมันก็จะทำงานไปถึงหน้าเติมเงินให้เราเนี่ยทำการสแกนนะครับ เมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยนะครับมันจะขึ้น payment success เรียบร้อยนะครับเราก็กดกลับมาที่หน้าเติมเงินเนี่ยมันจะสรุปของรางวัลให้เราครับว่าเราได้รับอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็สามารถเติมเงินตัวละครนี้อยู่หรือว่าบางคนมีหลายมีหลายเซิร์ฟเวอร์ก็ไปเติมเงินตัวละครอื่นได้นะครับจานก็อีกสักหนึ่งละกันเดี๋ยวเราสุ่มตัวละครแบบปังๆนะครับเอาแพ็คแปดสิบห้าติดไปนะครับสุ่มตัวละครกันเห็นป่าวว่าของรางวัลฟรีเนี่ยแค่ที่สุ่มที่เขาให้มาเนี่ยสองแพ็คนี้จานได้ที่สุ่มมาเกือบแปดสิบแล้วนะสุ่มกันแบบมันมือแน่นอนครับโอเคเรียบร้อยถูกต้องความถูกต้อง เรียบร้อยครับผมก็จัดไปเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งแพ็คนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับ มันจะมีโค้ดเติมเงินสำเร็จด้วยนะได้รับโค้ดนะครับอันนี้เดี๋ยวจานจัดการเติมของตัวเองไปให้เรียบร้อยเลยอย่าลืมนะครับเก็บโค้ดไปเติมด้วยนะโค้ดนี้เราสามารถตรวจสอบได้ในของรางวัลทั้งหมดในหน้าโปรโมชั่นนะครับสามารถตรวจสอบโค้ดได้เลย แค่นี้ครับนี่ เราก็จะรับของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราเติมเงินแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาเช็คสิ่งที่เราเติมเงินหรือว่าของรางวัลที่เราเติมเงินได้จากในซองจดหมายเลยเรียกได้ว่าโอ้โหแม่เจ้า ของได้อย่างปังครับดู ได้ตาสังฆราชนะครับอันนี้คือตาผู้ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ item code ที่เราเติมมาเรียบร้อยครับ คือมันเติมให้เราเองเราไม่ต้องไปกดเติมนะครับเราไม่ต้องกดเติมดูดิ ของรางวัลฟรีคือคือเราเติมตาภูตทองนะแต่ว่าสิ่งที่เราได้ฟรีคือพวกนี้ครับดูดิ หนึ่งพัน เพชรห้าสิบ ตราสุ่มสังฆราชครับ สบายมากๆแล้วเราก็มาที่ทางด้านของอ่า ผู้เล่นไปเลยนะครับนี่เราสามารถใช้แลกได้เห็นไหมมันจะมีราคาขึ้นครับมันจะมีราคาขึ้นราคาสิบแปดนะครับสำหรับใครสงสัยว่าราคาเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยใช้กี่ตราภูตทองนะครับก็ใช้สิบแปดซื้อไปเลยครับ แล้วก็กดรับเลยนี่ครับแล้วก็ซื้ออีกหนึ่งอันครับ เราจะไปสุ่มจัดการตัวละครให้เรียบร้อยครับรวมถึงว่าถ้าใครเนี่ยเติมเงินสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็ลองคูณจำนวนตราภูตทองไปได้นะอันนี้เนี่ยเราได้รับตัวละคร เอส เอส ฟรีเลยหนึ่งตัวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเศษนะครับ ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบเศษเราจะได้ฟรีเลยรวมถึงว่าถ้าใครเติมถึง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเป็น เอส เอส บวกทางด้านของถังห้าวเลยนะครับโอ้โหวิญญาณยุทธคอนห้าวเทียนสนั่นโลกาของเรานะครับก็ของรางวัลเป็นประมาณนี้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆรวมถึงถ้าเราเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะปลดล็อกพวกของรางวัลใหญ่ๆใหม่ๆให้ด้วยนะ โดยเมื่อเรานะครับเติมเงินแพ็คผู้เล่นไปแล้วเนี่ยมันจะมีเติมเงินครั้งแรกที่เราได้รับของรางวัลระดับตัวละคร เอส เอส เลยนะครับโดยเติม สามสิบห้า บาทเนี่ยเราจะได้รับเป็นทางด้านของตัวละครน้องจูจูชิงนะครับเห็นไหมมีตัวละครน้องจูจูชิงนะครับแล้วก็จะมีตาสังฆราชให้เราเนี่ยได้รับฟรีในแบบรายวันนะครับเติมครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับจะได้ทางด้านของตัวละครเศษถังซานชาติก่อนหรือว่าถังซานอาวุธลับครับนี่กดรับมาเลยเห็นไหมแค่เติมแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเราได้ตัวละคร เอส เอส มาสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะได้รับตัวละคร เอส เอส มาฟรีนะครับบอกเลยว่า boost พลังเราถึงหนึ่งล้านได้แบบง่ายๆตั้งแต่ต้นเกมครับอัญเชิญครับ จูจูชิงนะครับเทพแห่งความเร็ววิลานโจกันนะครับจูจูชิงครับระดับ เอส เอส นะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของถังซานอาวุธลับนะครับหรือว่าถังซานทัดเกาะนั่นเองนี่ครับก็ได้เป็นตัวโจมตีสองตัวต้นเกมแบบนี้บอกเลยว่าสบายมากๆนะครับอันนี้จารย์สุ่มได้อินมาเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้เนี่ยเราได้สองตัวนี้มาเดี๋ยวเรามาปั้นแต่ว่า เราจะไปสุ่มตัวละครกันก่อน อ่ะถึงเวลานะครับที่เรารอคอยและรอยคอแล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่อง WineNight Gamer มานานจะรู้อยู่แล้วว่าจารย์แจ็คเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของสุ่มกาชาเป็นอันดับต้นๆของประเทศครับดวงดีหรอเปล่าครับดวงเกลือพามนี่ <laughs> ดวงเกลือจริงๆเลยนะจารย์นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยคงไม่เกลือให้เราแล้วนะครับเราสามารถสะสมจำนวนครั้งที่สุ่มได้นะครับนี่สามารถเช็คได้จากจากแพ็คหรูนะครับคือเราเนี่ยสุ่มแล้วเนี่ยเราจะได้รับพวกทางด้านของ อี เอ็กซ์ พี สำหรับอัพตัวละครอัพดาวนะครับรวมถึงสำหรับอัญเชิญตัวละครได้นะครับอันนี้เนี่ยเราจะได้รับสองร้อยครั้งนะครับได้รับกล่องสุ่มเจ็ดสิบห้านะครับกล่องเลือกดิไม่ใช่กล่องสุ่มจะมีเราเลือกจะเป็นทางด้านของอ้วนไฟก็ได้มาหงจิ้นหรือจะเลือกเป็นใต้มู่ไปก็ได้นะครับและแต่เราได้เลยโดยสุ่มเมื่อครบนะครับสี่ร้อยครั้งเราจะได้อีกเจ็ดสิบห้ารวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคือได้หนึ่งตัวครับต้องสุ่มสี่ร้อยครั้งนะครับแล้วก็ถ้าสุ่มถึงห้าร้อยครั้งเนี่ยก็จะได้รับอีกหนึ่ง เจ็ดสิบห้านะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันในตู้ว่าในตู้มีตัวอะไรกันบ้างนะครับในตู้เนี่ยมันจะมีสายทั้งหมดนะครับ B A A บวก S แล้วก็ เอส เอส นะครับ เอส เอส เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับแต่ว่าตัวละคร S บางตัวไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะเก่งมากๆเลยอย่างเช่นตัวละครสายแท้งอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ครับซีเหรินเซียเนี่ยเป็นตัวละครแท้งที่ดีมากๆสำหรับช่วงต้นเกมที่ใครเนี่ยไม่มีตัวละครแท้งอยู่นะครับตัวละครนี้ตอบโจทย์การเล่นนะครับหรือจะเป็นทางด้านของเซียนเต้าหลิวนะครับสองตัวนี้เลือกตัวใดตัวหนึ่งไปแทงก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแทงที่ดีมากๆและตอบโจทย์การเล่นครับแต่หากว่าเป็นตัวละครระดับ top tier ก็คงไม่พ้นตัวละครระดับ อ่า เอส เอส นะครับมังกรฟ้านะครับตัวนี้ดีมากๆเหมือนกันใครที่ไม่มีพวกตัวละครสูงๆเนี่ยตัวละคร S บางตัวนี่ดีมากๆนะอย่างเช่นสองตัวนี้หยิบจับกันได้นะครับตัวละครสายช่วยเหลือนะครับก็จะเป็นทางด้านของอาอินเนี่ยตัวละครตัวนี้เก่งสุดๆรวมถึงว่าใครเนี่ยไม่มีเนี่ยก็จะแนะนำเป็นอาอินร่างระดับ S นะครับหรือจะเป็นทางด้านของตัวนิ่งหลงที่มีให้เราเนี่ยได้รับฟรีในอ่าเรียกว่าเจ็ดประหลาดนะครับตัวนี้เป็นละครซับที่ซับเลือดซับ buff damage ในการลงตีบอสต่างๆเนี่ยดีมากๆเลยเป็นสายช่วยเหลือที่ตอบโจทย์การเล่นมากๆนะครับ ทางด้านของตัวละครสายโจมตีนะครับที่เราได้รับฟรีมาคือทางด้านของถังซานชาติก่อนแล้วก็น้องจูชิงจริงๆว่าเหลือแหล่เลยครับต้นเกมเนี่ยใครเติมแพ็คสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มแพ็คเริ่มต้นเนี่ยบอกเลยว่าสบายมากๆสองตัวนี้เป็นตัว damage ที่ยืนได้ยาวๆสบายๆนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่แบบบางทีเนี่ยแบบอยากเล่นแบบเติมไม่เยอะอาจจะมีตัวจุดชิงตัวเดียวหรือว่าอยากหาตัวละครตัวโจมตีตัวอื่นนะครับมีตัวไหนที่พอที่จะตอบโจทย์บ้างพวกตัว single damage ดีๆเนี่ยอย่างตัว เขาเรียกว่าน่ะ มันอยู่ M Attack นี่ว่ะแล้วก็ตัว เอ โอ อี อย่างตัวไอ้นี่ก็ได้ครับ จูชิงที่เป็นร่างก่อนก็เก่งนะจริงๆอ่ะนะครับหรือจะเป็นตัวเสี่ยวอู่ก็ได้แต่จะแนะนำเติมแพ็คเลยครับราคาประหยัดมากแถมของที่เติมเนี่ยได้เยอะสุดๆเลยมีสองตัวนี้สบายๆครับ สำหรับตัวละครสายโจมตีหมู่นะครับหรือว่า damage เอ โอ อี นะครับตัวละครตัวนี้เก่งครับถังเฉินก็เก่งนะครับหรือว่าจะเป็นปอไซซีก็เก่งครับแต่ว่าถ้าให้โหดๆเลยก็คงมาหงจิ้นแหละเดี๋ยวเรามารุ้นกันว่าเราจะเปิดหาได้หรือเปล่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครั้งของเราครับ ไป มาครับว่าน้องจะมาให้เราหรือเปล่าครับโบะมาไหมตัวแรกมาเป็นโอ้โห เจ้าหวูจีครับวิญญาณยุทธหมีเอ้ย <laughs> double เจ้าหวูจีเลยเหรอแม่เจ้ารักกันเกินไปหรือเปล่าครับมาอุ้ยวิญญาณยุทธวัวอสรพิษมรกตครับสัตว์วิญญาณแสนปีก็มาครับ เฮ้ยปูพิษ S ครับเอ้ยได้ตัวละคร S มาก็ถือว่าดีได้เศษมาเอาไว้ไปอัพตัวละครเราได้นะครับต่อครับ ว้า เจ้าแห่งพงไพรนะครับ เออหมิง โอ้เซียงเซียงครับ หน้าหน้าครับโอ้โหเรียกได้ว่ามาไม่ซ้ำครับมากันแบบจัดเต็มเลย เอส เอส ของฉันอยู่ไหน เอส เอส ของฉันอยู่ไหนครับโหแต่ว่าเราได้เศษมานะเห็นไหมว่าเราจะได้เศษพวกตัวละคร เอส เอส ตัวละคร S อ่ะเอาไปแลกเป็นตัวละครได้นะครับ หุ้ยพรหมยุทธ์ปูกระบี่เฉินซินต่อด้วยอี้เสี่ยวกังครับเห็นไหมเราได้เศษมาก็สะสมเศษไปแลกได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งตัว นะก็เปิดกันแบบมันๆครับเพราะว่านอกเหนือจากเราที่เปิดเนี่ยมันจะมีที่เล่นด่านเนื้อเรื่องเราได้รับที่เปิดฟรีนะครับสุ่มกันแบบมันมืออ่ะโหแจกฟรีเยอะมากครับผู้เล่นใหม่ เล่นใหม่ๆสมันครับอุ้ยมาแล้วซีเลเซียเอ้ยตัวนี้เก่งครับตัวแทงจานใช้อยู่ ตัวนี้โอ้โห ตัวละคร เอส เอส หรือว่ามันจะไม่มีดวงกับเราอู้หูซีเลนเซียครับเอามาอัพดาวครับ แม่มากันแบบเบิ้ลๆครับ บุ๊บโอ้โหเอมาแล้วครับอีกหนึ่ง เฮ้ยอี้เสี่ยวกังครับ เอาแล้วว่ะแม่จานแจ็คสี่ร้อย การันอุ้ยโอ้ โอ้ยได้ตัวแทง เอส เอส มาครับ แม่เจ้าดวงเราก็เอาเรื่องนะเนี่ยตอนนี้เราขาดตัวแทงอยู่ครับซีเดนเซียก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเล่นตัวนี้ได้แล้วครับเรามีตัวแทงแล้วครับ อุ้ยดวงเราก็เอาเรื่องนะเนี่ยนะครับ อุ้ยนิ่งหลงๆครับตัวนี้ก็เก่งสายช่วยเหลือนะครับใครขาด support ตัวนี้เก่งมากต้นเกมได้ฟรีด้วยซ้ำนะครับ อุ้ยอาอินก็เก่งโอ้โหเฮ้ยตัวละครเราสุ่มได้เก่งอยู่นะเนี่ยคือจริงๆเนี่ยที่เราสุ่มมาเนี่ยครับ คือครบเล่นได้เลย tank support โจมตีนะครับตัวละคร damage หมู่ต่างๆมาครบถ้วนครับ เอส เอส อีกสักตัวสิ เอส เอส อีกสักตัวให้พ่อชื่นใจสิลูก ทำให้พ่อชื่นใจ อุ้ย ขอแค่ S โผล่มาจันก็ดีใจ
ตระกูลหนึ่งแห่ง
โอ้ยมาถึงว่าเยอะเนี่ย
การฟื้นฟูโดยข้าแน่นอน
มา โหสุ่มกันแบบมันมือครับ เติมไปนิดเดียวแต่สุ่มได้เต็มที่เต็มแม็กมากๆครับ คุ้มมากเลยได้ เอส เอส มาตัวหนึ่งนะครับ ทีมเราเนี่ยบอกเลยว่า
ก็ปู่
อุ้ย มาฮงจิ้นนะครับ เหมือนจะยังไม่เคยปลด ตัวละครที่เรายังไม่ปลดเนี่ย สามารถไปปลดเพื่อเขาเรียกว่าอัพค่าความสัมพันธ์ status ส่วนรวม หรือว่า status ร่วมได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ ตัวละครซ้ำๆอ่ะ
เชิญหน้ากับการ
ซ้ำก็ได้ไม่ซ้ำก็ดีครับ อุ้ยซีนันเซียมาสามตัวเลยนะ พอบอกว่าเก่งเนี่ย แหม มาบ่อยจังเลยนะลูกนะ พอป๋าป๋าบอกว่าเก่งเนี่ย สุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย นอกจากสุ่มแล้วเนี่ยมันจะมีรางวัล step อุ้ย ปอเก่งครับ ปอเก่ง
ที่สิ้นสุด
น้องๆอาจจะบอกว่า โอ้โห จาน จานก็บอกเก่งทุกตัวครับ จัดอีกสักหน่อยละกัน เรามีเพชรเหลือนะครับ แล้วก็เรามีเศษอยู่ห้าแลกมาห้าอันละกันครับ มา จัดให้หน่อยละกันครับ อีกสามสิบครั้งละกัน เผื่อเขาจะมาอีกสักตัว เอส เอส
เสียงหินตกลงร่องน้ำหนึ่งสิบเก้า
อุ้ย อุ้ยโอ้ถังซานอาวุธลับมา
สมาชิกของทีมรับสื่อไหล
<laughs> ดวงเราดีอะไรปานนี้ครับ อุ้ย
หน้ากับการ
ซีนันเซียผมมาอีกแล้วสี่ตัวแล้วนะซีนันเซีย โอ้โห คุ้มแล้วครับ รอบนี้ คุ้มแล้ว
skill วิญญาณในโลก
คุ้มเลย คุ้มอยู่ โอ้โห ได้ A บวกสามตัวติด นะครับ เมื่อเราสุ่มแล้วเนี่ย เห็นป่ะ มันจะมีรางวัลครับ อุ้ย สุ่มอีกสามสิบครั้งเราได้ ได้ไอ้นั่นนะ ได้มา ได้ครบห้าร้อยครั้งนะครับ เนี่ย สุ่มอีก อ่า ยี่สิบเจ็ดครั้งครับ ยี่สิบเจ็ดครั้งจะได้เศษ เอส เอส อีกสามตัวนะครับ อีกเจ็ดสิบห้าอันนะครับ เนี่ย เติมคุ้มค่าเราเติมไว้ได้ เรายังได้รับของรางวัลอีกนะ ดูดิ อย่าลืมมารับของรางวัลนะครับ เติมทุกวันนะครับ วันนี้ได้รับ เอส เอส ด้วยนะ ถ้าเติมครบห้าวันนะครับ วันละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะ เติมสะสมคุ้มมาก อันนี้หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เห็นไหมว่าเราสามารถใช้เหรียญและตาตาแรกได้นะครับ ก็คุ้มค่าเช่นเดียวกัน โห แพ็คผู้เล่นใหม่คุ้มมากๆ โดยรางวัลแต้มเชิญนะครับ มันจะมีเนี่ยด้านล่างเลือกตัวละคร A บวกนะครับ ตรงกลางเนี่ยเลือกตัวละคร S นะครับ จริงๆเนี่ยอาจารย์อยากเลือกตัวละครที่อาจารย์ยังไม่เคยปลด เพราะว่าอาจารย์อยากปลดค่าความสัมพันธ์นะครับ ที่เหลือเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้สนใจละ อาจารย์จะปลดแค่ค่าความสัมพันธ์อะ แต่รู้สึกว่าอาจารย์จะไม่มีมารสูตรครับ อันนี้เป็นแนะนำผู้เล่นนะครับ แล้วก็เศษอันนี้นะครับ จะปลดเป็นตัวละครใหม่หรือจะเอาเป็นตัวละครเก่าที่เรากำลังทำอยู่ก็ได้นะครับ อาจารย์ความจริงอาจารย์อยากได้สายช่วยเหลืออีกหนึ่งตัวเป็นออสการ์ไว้นะครับ แต่ว่ามันสะสมไกลมากเลยอะเนาะ สะสมไกลมากๆเลยอะ ก็เลือกไว้ได้ครับ เราสามารถไปแลกรับได้อีกเห็นไหม เราสุ่มไปเยอะมากครับ อันนี้นี่ อาจารย์น่าจะมีหมดแล้วนะ จริงๆว่าเราสุ่มไปเนี่ยเราน่าจะได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ เอาเศษน้องไปอัพก็ได้ครับ แล้วก็ ตัวไหนตัวละครที่เรายังไม่เปิดไม่เจอเนี่ยไม่มีแล้วนะ ที่เหลือมีหมดแล้วนะครับ ที่เหลือมีหมดแล้ว ได้ครบทุกตัวแล้วครับ ได้ครบทุกตัวแล้ว ซีลันเซียก็ได้ครับ ก็ก็ด้านบนเลือกเป็นออสการ์ครับ เห็นไหมมันจะมันจะนับแต้มสุ่มใหม่ แล้วเราก็มาสุ่มเพิ่มนะครับ มันจะเป็นนับแต้มไปอีก อุ้ยได้ S ไม่หนึ่ง
จะมีอะไรไม่ดี
นะครับแต้มอัญเชิญเห็นไหมแต้มมันก็จะขึ้นมาครับเป็นค่าหัวใจนะครับจริงๆเนี่ยจารย์สุ่มอีกสิบเจ็ดครั้งจารย์ก็ได้แล้วนะรออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับไปเลยดีกว่านะครับเราเก็บเพชรจากด่านมาดองไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใหม่ได้ครับ ด่านเพชรเราดองไว้ปุ๊บป๊าบ A บวกนี่ เอส เอส อีกสักตัวนี่กรีดเลยเนี่ยมาหงจีนเอ้ยยังดีครับได้ S ก็ยังดี อีกครั้งนึงครับตะเลิดด้วย หน้าหน้าครับน้องหน้าหน้าหัวเล่นหน้าของเราอุ้ยหลงหลงก็มาครับแม่เจ้าโอ้โหตัวละครได้มาแน่นจัด เดี๋ยวเราไปอัพดาวกันครับนี่เราก็เลือกนะครับจริงๆเมื่อกี้จะเลือกตัวนั้นนะถูกละนะครับ ก็ครบเรียบร้อยนะครับมันจะมีกิจกรรมมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอ reset มาเนี่ยสุ่มแล้วเราคุ้มๆเนี่ยมีอีกให้อีกเรื่อยๆนะครับ โอ้โหแม่เจ้าว่าตัวละครเราได้มันแน่นมากๆครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวละครของเราเนี่ยที่เราอัพดาวไปแล้วครับบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยเราสามารถใช้เศษตัวไหนอัพ เอส เอส ได้บ้างจันบอกเลยเลยครับตัวละคร เอส เอส เนี่ยสามารถใช้เศษตัว S นะครับในการอัพได้ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปอัพตัวละครมันครับบางคนเนี่ยอัพไปแล้วเช่นเอ้ยจางครับผมอัพถังซานไปแล้วผมอัพตัวนั้นไปแล้วผมอัพตัวนี้ไปแล้วเราสามารถมาที่ข้างหน้าแล้วกดเกิดใหม่ได้ครับใช้ห้าสิบเพชรเนี่ยเห็นปะใช้ห้าสิบเพชรเนี่ยเพื่อกดน้องเนี่ยและน้องจะได้เศษทุกอย่างคืนมาหมดเลยนี่ครับรวมถึงที่เราปั้นไว้ครับคืนมาหมดอ่าเดี๋ยวจะ reset นะครับเดี๋ยวจะ reset ไปแล้วก็ เดี๋ยวจะ reset ทั้งหมดไปเลยที่เราปั้นไว้ครับ อ๋อทีมสนามประลองวิญญาณยุทธมันมีตัวนี้เป็นหลักครับก็คือเราใส่ตัวนี้ไว้เป็นเป็นทีมทีมหลักในสนามประลองนะครับก็คือในสนามอันนี้ครับสนามประลองอันเนี้ย เนี่ยปรับทีมลบนะครับ อ๋อเราเลือกใส่ตัวนี้ไว้แล้วก็ถอดตัวนี้ออกครับแล้วก็ต่อสู้ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีมนะครับเราต้องเก่งก่อนนะครับก็คือตัวละคร เอส เอส เนี่ยถามว่าทำมาแล้วคุ้มไหมคุ้มครับแต่ว่าเราเราเน้น เอส เอส ไว้ก่อนก็คือเลือกปั้นตัว เอส เอส พอเหลือๆแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมาทำตัว S ครับ โอเคละครนี้ก็จะได้มาครบแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันปลดไปแล้วเนี่ยอย่าลืมมาอัญเชิญมันสักตัวหนึ่งไว้ก็ได้นะครับ โอเคอัญเชิญไว้หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเวลาที่เรากดเกิดใหม่เนี่ยมันย่อยสลายทุกทุกเศษของเราไปเลยนะครับ รวมถึงในเกมนี้จะให้ดูเลยมันมีตัวละคร เอส เอส อีกเยอะครับ นี่มี เอส เอส มี เอส เอส นะครับและจะมีระดับที่สูงกว่า เอส เอส บวกด้วยบอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับปลดคู่มือภาพเลยครับ นี่ครับตัวละคร เอส เอส ที่เราเวลาเราปลดแล้วเนี่ยมันได้ status ทั้งทีมเยอะมากครับ รวมถึงได้เพชรคืนหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยนี่ถังซานอาวุธลับครับถังซานชาติก่อนนะครับ ปลดล็อกเรียบร้อยครับ แม่ ปังปังมากๆครับงานนี่ โอเคจานยังไม่เคยปลดทางด้านของปู่กระบี่นะครับ ทางด้านของปู่กระบี่ของเราปลดเรียบร้อยครับเหลือใครไหมเหลือไอ้นี่ครับ ยิ่งปลดเยอะยิ่งเป็นผลดีกับทีมนะ เพราะว่ามันได้ค่า status เป็นเปอร์เซ็นต์หุ้ยเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ทีมครับ เห็นปะ แค่ปลดแค่นี้นี่พลังจานก็เพิ่มมาบุ้มบ้ามจนจะล้านหนึ่งแล้วนะ ยังไม่ทัน up level ตัวละครเลยเนี่ย นะครับอ่ะจะเหลือทีนี้ก็เหลือพวกตัวละครอื่นๆที่จานยังไม่ได้มานะครับ ตรวจสอบว่าตัวละคร S เราขาดอะไรบ้างเอ้ยมานาศูนย์เรา เมื่อกี้เราเราแลกมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เมื่อกี้เราแลกมานาศูนย์มาไม่ใช่เหรอ สามารถไปกดดูในกระเป๋าได้นะครับ มันจะมีเห็นปะมีกล่องตัวละครอยู่นี่ครับ กล่องนี้ครับ เราสามารถเปิดเพื่อรับตัวละครได้นะครับ เช่นหมาหงจิ้นเนี่ยเราเปิดอีกเท่าไหร่เนี่ย รับไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไปปั้นทีมทีเดียวนะครับ อ่าร้อย เดี๋ยวนะ ร้อยแหม่ ร้อยสามสิบเป็นห้าสิบนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ แล้วก็เราเหลือเศษอีกสามารถเปิดมู่ไปได้นะครับ เปิดมู่ไปได้ใช้ร้อยหนึ่ง นะครับ อันนี้จารย์จะปลดปลดให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับ ว่ามันเป็นยังไงปลดไปเลย นะครับ แค่แค่นี้เราทำแค่นี้ตัวละคร เอส เอส เราทีมเต็มทีมแล้วครับ นี่ครับ ส่วนเราจะเลือกใช้ตัวไหนเนี่ยเลือกใช้ตามสายที่เราต้องการ รวมถึงตัวละคร เอส เอส เนี่ยเอาไปเป็นตัวละครช่วยเหลือ support ที่เอาไว้แผงหลังได้นะครับ เห็นปะ เพียบครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็เลือกนะครับแท้งนะครับ แท้งเนี่ยเราก็มีการอัพเลเวลอัพเลเวลครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังเราจะได้เท่าไหร่กันบ้าง โอเคครับ เมื่อเราเนี่ยอัพพลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือเรื่องของดาวครับ โดยตัวละครที่เราได้ซ้ำมา เอส เอส เนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับ หรือเลื่อนขั้นวิชาเทพนะครับ คืออันเนี้ยมันต้องใช้เศษของตัวเองเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าใช้เศษของตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็คือเนี่ยตามจำนวนเศษที่มันเลื่อนขั้นเลย ดูดิ อัพ status ดาวเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีรวมถึง status ทักษะขึ้นมาเยอะมากๆครับ วิธีการเลยก็คือเราต้องไปหาเศษตัวละครที่เป็นตัวละครซ้ำมานะครับ ก็คือเราสามารถเลือกซ้ำมาได้ที่เป็นตัวละครของมันเองได้เลยนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราได้ตัวละครที่ซ้ำมานะครับ เราก็เอามาอัพที่เป็นเลื่อนขั้นได้นะครับ แค่นี้เราก็เก่งแล้วนะ โอเค เดี๋ยวจะมาจากการอัพทางด้านของการอัพดาวนะครับ ดาวนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เราสามารถใช้ตัวละคร S เนี่ยเพื่อทำการอัพเราได้เห็นไหมเรามี S เยอะมากครับ สามารถกดไปได้เลยนะครับ น้องสามารถอัพดาวได้ สามารถกดทั้งหมดก็ได้ครับ ให้มันใช้อัพทั้งหมดนะครับ ดูดิ อันนี้เนี่ยจะมีขีดจำกัดคือเลเวลทีมของจานเนี่ยมันไม่ถึง สามสิบห้า นะครับ มันก็จะจำกัด แต่เราก็ไปเลือกตัวละครที่เราต้องการอัพครับ อ่า support ครับนี่อัพทั้งหมด สี่ ดาวครับ โอ้โห พลังอย่างพุ่งครับ พลังจานอย่างพุ่งเลยครับผม โอเค ตัวละครแท้งครับ ดูดิ เรายังเหลือเศษอีกเพียบเลยครับ จากการที่เราสุ่มมาเมื่อกี้เราสามารถอัพดาวได้อีก แต่ว่าเลเวลเรายังไม่ถึงนะครับ มันคือมาดูเลเวลที่เป็นเลเวลรวมของตัวเรา เราเลเวลตัวเนี้ยสามสิบเอ็ดนะครับ จริงๆเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว แล้วที่อีกสองตัวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เขาเรียกว่าเป็นอ่า ทางด้านตัวละครไว้สำหรับ boost ทีมนะครับคือแต่ละคนแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถลงแบบบางดงบางนานแล้วอาจจะเปลี่ยน adapt ไปลงได้ครับ ใช้ได้หมดนะครับ อ่าอันนี้จันยังไม่ได้อัพเลเวลครับนะ มันต้องขึ้นอยู่กับการอัพเลเวลด้วยนะครับอย่าลืมอัพเลเวลแล้วก็ ทะลวงด่วนต่างๆนะครับเนี่ยมันจะมีขั้นตัวละครปลดล็อกทักษะต่างๆอย่างที่ให้จานอัพไปเมื่อกี้ละมันทีเดียวมันก็จบนะเกมเนี่ยมีระบบที่เราเนี่ยกดทีเดียวก็คือจบได้เลย นี่ครับสี่ดาวเรียบร้อยครับ โอ้โห พลังเราสี่ดาวตัว เอส เอส แน่นทีมมากๆครับพลังเราปาไปสามล้านแล้วมั้งน่ะสามสิบเอ็ดล้านหรือเปล่าน่ะ โอ้โห นะครับสามล้านครับพลังเราไปสามล้านแล้วครับ นี่เรายังไม่รวมกับอย่างอื่นที่เราสามารถอัพได้เช่นค่าฝึกฝนอันนี้ครับเราสามารถมาอัพ บี พี ฝึกฝนได้นะครับอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าหนึ่งใน feature นะครับเนี่ยฝึกฝนเลื่อนพลังครับ แค่นี้เราก็เก่งแบบสบายๆมากๆแล้วครับลงด่านต่างๆเนี่ยใครมันจะมาขวางเราเนี่ย ใครมันจะมาขวางเราถามจริงนะครับ เมื่อเราได้ทีมมาแล้วนะครับอันนี้อาจารย์อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัพทุกอย่างให้เต็มนะค่าโชคชะตาต่างๆเนี่ยอาจารย์ปลดหมดแล้วนะครับ ก็คือได้ค่า status เต็มทุกอย่างนะครับเต็มที่เต็ม max เลย ทีนี้เนี่ยพอได้ตัวละครมาแล้วนะครับเราอย่าลืมไปเซตด่านต่างๆในการเล่นไว้ด้วยนะครับในการอ่าเป็นทีมกันอะไรต่างๆครับนี่ นะครับทีมการเราก็นี่ครับ tank ครับ support ครับ เออเอามู่ไปเป็นตัวโจมตีแล้วก็วิญญาจารย์สายช่วยเหลือครับ เราก็สามารถกด ออกรบทั้งหมดเลยนี่ใส่ตัวละคร เอส พี อีกสองตัวไว้ครับ ต่อสู้ได้เลยขอลองแจมๆหน่อยละกันพลังสามล้านของเรานะครับที่อุตส่าห์ได้มานะ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอเคเป็นทีมโจมตีปุ๊บนี่ครับนี่ครับ เป็นเอ่อวุธลับก็ได้นะครับเลือกได้นะครับ วิญญาณสายช่วยเหลือก็ปลดตัวเก่าออกแล้วใส่ตัวใหม่ไป ขอลองต่อสู้หน่อยซิว่าจะเป็นยังไง มีจะมีใครที่ต้านทานพลังของเราได้บ้างฮึ แหลกลานครับ พลังทีมของเรา skill เราแบบบอกเลยว่าแค่คลาสตัวละครนี่ ก็เล่นกับเรายากแล้วครับ นี่ครับโอ้โหอาวุธลับโจมตีสี่ล้านครับมู่ป่ายขย่ำนะครับ นี่ครับจูจูชิงตบหลังครับ เรียบร้อยครับ เลื่อนขั้นเขาเรียกว่าเลื่อนขั้น พี วี พี แบบก้าวกระดงเลยครับ นี่ เราสามารถนะครับยิ่งพลังของเราเยอะเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่เราจะได้ไปขั้นสูงๆหรือว่าตีกิจกรรมสูงๆต่างๆเนี่ยมันยิ่งส่งผลดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับช่องทางการเติมเงินที่จะแนะนำผ่านเว็บไซต์นะครับได้ของรางวัลฟรีๆกันไปด้วยรวมถึงของรางวัลในเกมก็ได้นะครับเรียกได้ว่าได้คูณสองนะครับในการเติมครั้งแรกของแต่ละแพ็คเลย เรียกว่าได้ของรางวัลกันแบบแน่นๆคูณสองกันไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับลิงก์ใต้คลิปกันเลยสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินนะบอกเลยว่า มันๆครับทีมเป้งๆยังไงครับจูจูชิงข่วนเรียบร้อยหายไหมนี่ครับข่วนหลัง โอ้โหต้าเราไม่อยู่จริงครับทีมเรานะครับโหแต่ทีมเขาก็เอาเรื่องนะครับทีมเราเขาก็มีตัวละครเอเดนะครับพลังเกือบเกือบสามล้านเหมือนกันนะครับสู้อย่างสูสีมากๆครับอาอินนี่เป็นตัวที่ฮิวเก่งมากนะครับแต่ว่าอาอินของเราเป็นระดับ เอส เอส นะครับจะสู้เราไหวไหมเรียบร้อยครับมังกรฟ้าใช้ skill ครับแทงมาแบบนี้ครับ ยังไงครับอาวุธลับฝั่งเขาจะมาตีตัวหลังเราครับเราไม่ยอมครับเรียบร้อยครับอาเอียนฮิวใครไม่ไหวแล้วครับเรียบร้อยครับ สีเป้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคำแนะนำสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับรวมถึงการสุ่มตัวละครในวันนี้บอกเลยว่าดวงนี้ดวงดีเหมือนกันนะได้ เอส เอส มาสองตัวเลยนะครับแล้วรวมถึงได้ถังซานอาวุธลับซ้ำมาเนี่ยเกือบเกือบเลื่อนขั้นได้เลยนะอันนี้ขาดอยู่แค่ไม่กี่เศษนะครับสามารถเปิดหาเศษน้องได้จากการเล่นกิจกรรมต่างๆไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีกิจกรรมเสริมต่างๆที่เราเนี่ยสามารถหาตัวละคร เอส เอส นะครับให้เราเนี่ยสามารถปั้นเพิ่มความสามารถเพิ่ม damage เอ โอ อี เพิ่มความสามารถทักษะต่างๆได้ขึ้นไปอีกด้วยนะครับสำหรับใครนะครับยังไม่โหลดเกม Spiritmaster นะครับลิงก์ใต้ description ได้เลยสามารถกดโหลดกันมาได้มาร่วมสนุกกันเล่นได้ง่ายนะครับมีเซิร์ฟเปิดใหม่มีเพื่อนๆต่างๆมีกิลด์ต่างๆให้เราเนี่ยเล่นกันอย่างสนุกสนานพร้อมของรางวัลแจกฟรีกันรวมถึงรางวัลเติมเงินครั้งแรกเติมเงินผู้เล่นใหม่เนี่ยบอกเลยว่าปังๆของแถมเป็นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้จานเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวละครไปปั้นตีด่านต่างๆก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับบุยบุย